สวัสดีครับ ผมธนา TDD AUTO ครับ คลิปนี้นะครับจะมารีวิวชุดสายไฟสำหรับติดตั้งไฟตัดหมอกหน้านะครับใน All New Triton โฉม สองพันยี่สิบสาม ถึงปัจจุบันนี้นะครับ รุ่นที่ไม่มีไฟตัดหมอกจากโรงงานนะครับ เช่นรุ่นตอนเดียว โฟร์ Wheel นะครับ ตัวนี้เป็นชุดสายไฟแบบ Plug and Play ครับ ผลิตโดย TDD AUTO นะครับ สายไฟแล้วก็ท่อยางกระดูกหมูต่างๆเป็นของคุณภาพสูงนะครับ ทนความร้อนได้ดี โคมไฟที่ใส่ไฟตัดหมอกหน้าของ All New Triton นะครับ สามารถเลือกได้หลายแบบนะครับ ที่ผมก็จะมีตัวนี้เป็นตัวเริ่มต้นนะครับ คือโคมไฟมือสองของ Ford Ranger แล้วก็เป็นหลอดฮาโลเจนหลอดเดิมครับ สามารถเลือกโคมไฟแบบนี้นะครับ แล้วใส่เป็นหลอด แอล อี ดี ก็ได้นะครับ มีหลายออปชัน หรือจะใส่เป็นโคม แอล อี ดี ของ Ranger Raptor เลยก็ได้ครับ ทีนี้มาดูการต่อสายไฟนะครับ ตัวนี้เป็นสวิตช์ที่ตรงรุ่นนะครับ กับเบ้าสวิตช์ แล้วก็ตัวพระเอกของอันนี้ก็คือตัว Y socket ตัวนี้ครับ เป็น Y socket สำหรับต่อกับไฟหรี่จากโคมไฟหรี่ของตัวรถนะครับ โดยที่เราไม่ต้องไปปอกสายตัดต่อสายเลย ตัวนี้ตัวที่มือผมจับนะครับ สมมุติว่าเป็นปลั๊กของไฟหรี่ที่รถครับ ก็ถอดออกมาไฟหรี่ที่โคมไฟด้านหน้านะครับ ถอดออกมาแล้วเอามาเสียบกับตัวผู้ที่ชุดสายไฟแล้วนำตัวเมียตัวนี้ครับ กลับไปเสียบที่ไฟหรี่ที่โคมไฟหน้าได้เลยเหมือนเดิมครับ ก็จะได้สัญญาณไฟหรี่มาใช้งาน โดยที่ไม่ต้องตัดต่อสายนะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นตัวรีเลย์แล้วก็ฟิวส์ในชุดนะครับ ที่ท้ายนี้ก็จะเป็นปลั๊กสำหรับไฟตัดหมอกนะครับ สองข้างซ้ายขวา สายไฟเผื่อความยาวไว้เรียบร้อยแล้วครับ อีกจุดที่จะต้องต่อนะครับ ก็คือขั้วบวกของแบตเตอรี่นะครับ อันนี้ผมต่อ test ไว้ แล้วก็ขั้วลบ ขั้วลบเนี่ยให้ลงไปที่กาวของตัวถังเลยนะครับ อ่า ไม่ ไม่แนะนำให้ไปต่อกับขั้วลบของแบตเตอรี่นะครับ เพราะว่าตัวเซ็นเซอร์มันจะจับไม่ได้นะครับ ว่ารถเรามีอุปกรณ์เสริมให้ไปต่อที่ตัวถัง ตำแหน่งสายกาวที่ตัวถังนะครับ ทีนี้มาลองเปิดดูครับ อันนี้ผมสมมุติครับว่าเราเปิดไฟหรี่ไว้แล้ว จะเห็นว่าตรงนี้จะมีไฟเรืองแสงที่สวิตช์นะครับ เปิดไฟหรี่ไว้แล้วก็จะพร้อมสำหรับการเปิดปิดไฟตัดหมอกแบบนี้ครับ ชุดนี้ออกแบบให้ติดตั้งได้ง่ายนะครับ ไม่ต้องตัดต่อสายที่รถเลยครับ Plug and Play ที่ตัวไฟหรี่นะครับ แล้วก็ต่อไฟขั้วบวกกับกาวตัวถังก็เป็นอันเดินสายแล้วก็ใช้ได้นะครับ ส่วนที่ยากหน่อยก็คือช่วงที่เดินสายจากห้องเครื่องเข้าตัวรถนะครับ คือช่วงนี้ครับ ช่วงที่ต้องเดินสายของสวิตช์เข้ามา ก็สนใจชุดนี้นะครับสำหรับสั่งไปติดตั้งเองก็ติดต่อมาที่เพจ TDD AUTO ได้นะครับ โทร ศูนย์ แปด ห้า หนึ่ง สี่ หนึ่ง หก เก้า เจ็ด เก้า ครับ ธาดาครับ